اللهم صل على سيدنا محمد.
วันนี้เรากำลังเดินทางสู่เส้นทาง สายเชียงใหม่นะครับฝางนะครับเพื่อจะไปที่ บ้านท่าตอนนะครับอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับไปร่วมงานเมาลิดนะครับนบีนะครับคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับนำโดยท่านอิหม่ามมุสตาฟาฮัสซันนะครับก็ได้นำคณะนะครับไปร่วมงานกิจกรรมที่มัสยิดอัลเราะห์มะห์ท่าตอนนะครับก็ตำบลตำบลท่าตอนนะครับก่อตั้งอยู่ในเขตปกครองของอำเภอแม่อายนะครับจังหวัดเชียงใหม่ประกอบไปด้วย สิบห้า หมู่บ้านนะครับท่าตอนนะครับเป็นชายแดนติดต่อกับรัฐฉานนะครับประเทศพม่าชาวบ้านท่าตอนในสมัยก่อนแม้กระทั่งปัจจุบันนะครับจึงมีชาวไทยใหญ่ปะปนกับชาวพื้นเมืองมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ นะครับคานส์บ๊อบเดินทางขี่ช้างมาสำรวจเมืองฝางพบว่า ท่าตอนนะครับเป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆมีกระท่อมรวมกันราว สิบสอง หลังคาเรือนนะครับกระจัดกระจายไปตามริมฝั่งทั้งสองข้างของแม่น้ำกกนะครับท่าตอนเป็น หมู่บ้านเงี้ยวไทยใหญ่แต๊ๆนะครับว่าครับวันนี้วันที่จัดงานบุญนะครับการบุญงานกุศลนะครับก็ซึ่งหลักๆแล้วนะครับก็เป็นการหารายได้เข้ามัสยิดนะครับเพื่อจะใช้จ่ายนะครับในระหว่างปีนะครับค่าน้ำค่าไฟค่าครูนะครับล้วนแล้วแต่มีค่าใช้จ่ายทั้งนั้นนะครับ วิธีเดียวนะครับเพื่อจะได้จะคือพี่น้องนะครับได้มาเยี่ยมเยียนนะครับก็จัดงานขึ้นมานะครับเพื่อจะคือพี่น้องได้มาเยี่ยมได้มา ครับตอนนี้ก็ถึงมัสยิดท่าตอนนะครับ ก็ ได้เจออิหม่ามบ้านยางนะครับผมอิหม่ามบ้านยางมาสลามกัน ครับ อ๋อ ครับผมก็ ประเภทนี้นะครับงานวันนี้เราก็จะมา
นี้ด้วย
จอดนะครับผม
ท่านเลยครับด้านหน้านะครับ
วันนี้ก็จะมี แพทย์ตรวจเลยนะครับเนาะไอหมอสาธารณสุขเกิดมาตรวจสุขภาพ นะครับผม
ขอเชิญกรรมการมาที่เรามาหน่อยครับ
อ่านี่ก่อน จะมาร่วมทำบุญ
เสื้อสีฟ้า ด้านหน้านี่เลยครับ
ครับตอนนี้เราพี่น้องกำลังหลั่งไหลมาร่วมทำบุญนะครับเนาะ ท่านประธานนะครับเนาะ อ๋อลืมกระเป๋าตังค์มาตัว เรื่องใหญ่เลยเนี่ย
มาครับมาครับเชิญครับ
อ่านี่ตาโกนะครับผมท่านประธาน ท่านประธานครับผม ข้าวครับปลากับไปกินข้าวเจ้านะครับวันนี้ก็จะมีอ่าแกงแปะเนาะแกงแปะนี่พิเศษสำหรับ ว้าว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 ของถูกใจมาแล้ว
นี่ของแท้
นี่ของแท้
เอาตะเกียบเนาะ
นะครับผม ว้าวขยากกินมาจ้าดเหมือนแล้วขอวันนี้แล้วใจแล้วเพื่อน ขอโทษนะขอโทษนะครับ เอาเลยครับวันมาเริ่มกินกันได้เลยนะครับบอกวัดลาบก็ได้เว้ยขยากมาเมือนละอ้ำนั่นเหมาะขนาดเลย โอ้ มันเมือนเนี่ยได้กินหน้านี่ก็แกงแปะ ถ้วยมาเล่นเลยนะครับเนาะถ้วยใหญ่ๆนะครับ ลำรสชาติดีนะครับพี่น้องครับผมนอกจากแกงแปะแล้วครับก็ยังมีอ่านี่ผัดไก่นะครับเนาะผัดไก่ห่อลำ นะครับก็ผัดผักกาดแมวเนาะ อยู่บนดอยก็ต้องกินผักกาดแมวหวานนะครับเนาะ ก็อันนี้ก็ลาบคั่วนะครับเนาะก็อยู่ห่างกันจะได้นะครับเนาะ เออของกินลำนะครับมันอยู่ที่คนมักนะ เขาบ่มักอะยังมันก็บ่ลำนะครับเนาะกินไปอู้กันไปนะครับเป็นนี่ม่วนนะครับโอ้ลำนะครับเนาะคุยเอาคุยเอา สุดยอดของอาหารและก็ลาบ ครับนี่ก็บริเวณสุเหร่านะครับเนาะ ก็มีการอ่านกุรอานการแสดงของละอ่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวไปดูรอบนอกเนาะ อ่า อันนี้ข้าวฟืนทอด อันนี้เป็นน้องอย่างเหรอ
ข้าวฟืนทอด ข้าวฟืนทอดใช่ค่ะ
ข้าวฟืนทอดนะจ๊ะ
ถั่วทอดเป็นถั่วค่ะ
เออ ถั่วทอดว่ะ
ค่ะ
ข้าวฟืนทอดนะอันนี้เป็น
ก็มี
อันนี้เป็นเอ่อเครื่องปรุง
ใช่ค่ะ
เครื่องปรุงข้าวซอยยำนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นน้ำน้ำมัน น้ำมัน
น้ำมันหม่าล่า
น้ำมันหม่าล่าหอมเจียวงาแล้วก็ถั่ว
ค่ะ
แล้วก็พริกแล้วก็น้ำส้มไม่ไหนอ่ะ
น้ำส้มนี่ค่ะ น้ำส้มอันนี้เครื่องเครื่องยำอันนี้เครื่องยำเครื่องยำ
อ๋ออันนี้เครื่องยำครับ อ๋ออันนั้นน้ำส้ม
ใช่ อันนี้น้ำส้ม
อ๋อแล้วมาใจใจหมูกวางครับใจน้ำส้มนี่ก็ได้ครับ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้ไม่ใช้ อันนี้ใช้น้ำส้มธรรมดา
เอา
คนละคนละสูตร
เออมันต้องหมูกวางเนี่ยเอาผมสาวเลยเอาสาวได้ก็
ค่ะ เจ้า ชุดสามสิบค่ะจ้า
เอาสามสิบเอาสามสิบ
ค่ะ
เออ ครับมาต้าตอนก่อต้องมาแวะที่ท่าเรือนะครับเนาะท่าเรือก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่หนึ่งนะครับ ที่พี่น้องนะครับ ได้มาแวะพักผ่อนนะครับ นั่งใกล้ๆหิม น้ำนะครับน้ำ ครับก็ เพลิดเพลินเจริญใจกันนะครับเนาะ ครับนี่ก็เป็นหิมน้ำเนาะ ก็ถือว่าเป็นข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งบนก็จะ ไปอีกนิดนึงก็จะถึงเชียงรายนะครับเนาะ นี่เป็นแม่น้ำ ถือว่านะครับเป็น พื้นที่ที่ น่าหลงใหลแห่งพื้นที่นี่นะครับ อ่าเราดู น้ำด้านหลังนะครับมีเรือ นะครับมีอย่างหลายๆอย่างนะครับ นะครับ ว้าวน้ำกว้างใหญ่ไพศาลนะครับผม ครับพาข้ามลายดอยเพื่อก็จะเป็นพม่าเนาะ ครับจากจุดนี้ไปนะครับก็เชียงรายเก้าสิบสองกิโลนะครับแม่จัน หกสิบสองกิโลแล้วก็ แม่สลองสี่สิบสามกิโลเองนะครับผม ไปแวะบ้าน พ่อเลี้ยงใหญ่นะครับเนาะใน ท่าตอนนะครับผมบ้านโกยุทธนะครับผม บ้านยงยุทธนะครับ เดี๋ยวเข้าไปกัน เดี๋ยวเข้าไปเอาไปเลี้ยงกาแฟ เนาะ อ่าครับนี่เป็นลานที่พนังกินไว้นะครับ ขนมนมเนยมาเลี้ยงกันเนาะ ขนมไทยก็
ขนมไทยค่ะ
ขนมไทยนะครับ มีชาไมโลกาแฟนะครับ ครับนี่ก็อ้ายๆนะครับอ้ายๆที่ก็ ที่เชียงใหม่นะครับก็มาเจอกันนะครับ อ่าโลกมันกลมเนาะ ครับก็วงโคจรมาเจอกันนะครับนี่ก็คุณทรงชัยมนาจิระเจริญ ก็นายกสมาคมมุสลิมเชียงใหม่นะครับโพชัยของเรานะครับก็มาร่วมงานเหมือนกันนะครับมาเจอกันที่นี่แล้วนะครับอันนี้ในบ้านของ
ถ้าสมมติว่า
โกยุทธนะครับมาพูดกัน
ใน ได้
นะครับ
ได้นั่นมันจะดีกันเนาะอย่างว่าผมไปได้ปั๊บเลยวันส่วน นึกได้กูว่าถ้าว่ากูแบบบ้านฮักกันเนี่ยนะครับหัวถ้าว่าแบบบ้านแบบถูกกันแปล
ดีนะครับผม ก็มีการแจกกระเทียมนะครับเนาะสำหรับชาวบ้าน ครับก็พบเจอกันนะครับในระหว่างทางนะครับเนาะก็คือสลามกันนะครับเนาะมุสลิมนะครับเป็นพี่น้องกันนะครับ อ่า ครับกันกอดกันนะครับเนาะ การกอดกัน ครับตอนนี้ก็จะเดินกลับกันแล้วเนาะ เป็นท่าเรือนะครับ ท่าตอนนะครับ
อำเภอก่อนนะครับทำพิธีเปิด โครงการนี้ก่อนนะครับข้อมูล
จากอสมอสมของหมู่บ้านหมู่บ้านอย่างต้าตอน หมู่สาม หัวใจหัวใจพอดีกัน
الله تعالى عليه وسلم.
ที่สุราที่สุราต้าตอนนะครับก็รู้สึกว่าก็จะ
الصلاة والسلام عليك يا رسول الله.
มีที่นั่งที่กินเยอะหน่อยนะครับนะ มัสยิดหลังนี้นะครับอาจจะเป็นมัสยิด อ่า
الصلاة والسلام عليك يا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول. บ่าวที่จะต้องนอบน้อมบ่าวที่ต้องเกรงกลัวบ่าวที่จะต้องยอมจำนนต่อพระองค์เสมออินนาคลักนากุมมินซักรินวะอุนซาวะญะอัลนากุมชุอูบะวะกบาอิลาลิตะอารฟู แล้วเราได้ทำให้พวกเจ้านั้น แบ่งแตกกันออกไปเป็นก๊กเป็นเหล่าเป็นเผ่าเป็นพงเป็นชาติโน้นชาตินี้เป็นแซ่โน้นแซ่นี้ตระกูลโน้นแซ่ตระกูลนี้เพื่ออะไรลิตาอารอฟู ทั้งนี้เพื่อที่จะให้พวกเจ้านั้นกลับมาทำความรู้จักกันและกัน
เวลาให้เกียรติมาร่วมงาน เมาลิดนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในครั้งนี้ งานเมาลิดนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่จัดขึ้นนี้เพื่อ ให้พี่น้องทุกท่าน ได้รำลึกถึงรำลึกถึง หลักคำสอนและจริยวัตร อันงดงามของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะกล่าวคำรายงานนะคะ
ครับเรียนท่านนายอำเภอแม่อาย หัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการประจำมัสยิดและพี่น้องมุสลิมทุกท่าน กระผม พันโทบุญโรจน์กองแก้วนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตอน ในนามสนับสนุนโครงการอบรมแนวทางและการปฏิบัติตามหลักศาสนาอิสลาม
ดิฉันนางปริญญาคำพาแก้ว
ต้องขอ
นายอำเภอแม่อาย วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสมาร่วมพิธีอันเป็นมงคลและศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง แล้วมีความภาคภูมิใจที่ ได้กรุณาเชิญมาร่วมกิจกรรมวันนี้นะคะ กิจกรรมวันนี้เนี่ย ก็ถือเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญอย่างยิ่งของพี่น้องมุสลิม เป็นกิจกรรมที่เพื่อระลึกถึงประวัติเกียรติคุณของท่านศาสดานบีมุฮัมมัดซึ่งเป็นที่เคารพและเป็นแบบฉบับของการดำเนินชีวิตของพี่น้องมุสลิมทั่วโลก นอกจากนั้นยังเป็นกิจกรรมที่ สร้างความรักความสามัคคี เป็นกิจกรรมที่จะสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม หลักธรรมคำสั่งสอนของศาสนา เพราะฉะนั้นกิจกรรมวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมกัน และโดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตอนที่ทราบว่าได้มีการสนับสนุนงบประมาณเป็นครั้งแรก แล้วก็จะมีต่อต่อไปในเรื่องที่เราจะสนับสนุนกิจกรรม เพราะนั้นก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็กิจกรรมในวันนี้ เป็นกิจกรรมที่จะได้เสริมสร้างความรักความสามัคคีในหมู่มุสลิมและสังคมดังนั้นวิถีการดำเนินชีวิตของท่านศาสดาจึงเป็นแบบฉบับอันล้ำค่าที่ ควรน้อมนำมาปฏิบัติตนนะคะ ขอแก่คุณอัลเลาะห์ทรงประทานพรอันประเสริฐให้ประทานความสุขความเจริญตลอดไป อามีน
ครับหลังจากนั้นก็คุณยงยุทธนะครับ กาวีนะครับอมอบของชำร่วยนะครับ คือกับท่านนายอำเภอปลัดอาวุโสและนายกอบตไอ้แม่อายครับ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันนะครับ ก่อนจะจากลากันไปนะครับ แต่จะต้องละหมาดกันก่อนเนาะ อันนี้ก็เริ่มเวลาละหมาดแล้วครับ ละหมาดกันนะครับวันนี้ล้นสุเหร่าเลยเนาะ ถือว่าเป็นงานที่มี ผู้คนมาร่วมกันอย่างมากมายนะครับผม ก็นี่ก็ถึงเวลาแล้วครับ ถึงเวลาอันสำคัญแล้วนะครับก็เวลากินข้าวนี่แหละครับสำคัญที่สุดนะครับผม วันนี้สมใจนึกเนาะวันนี้แกงข้าวแป้งนะครับเนาะ
กุมภาปลายๆนี่
แล้วก็
เผื่อไว้บะหมี่เผื่อเซ็ตนะ เผื่อเซ็ต
แกงจิ้นงัวนี่ต้ม
Wow.
ที่พัดพัด อันนี้ยำปลาดุกฟูอันนี้อาหารสุดฮอต
เหลือละเก็บไว้ปีหน้าถ้าเกิดว่าใกล้เสร็จ
ก็อาหารการกินเพียบนะครับ เต็มโต๊ะนะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ เพื่อพี่น้องได้ ได้กินกันแบบอิ่มมีพีมันกันนะครับ กินบะอิ่มก็บ่ต้องฮื้อปิกบ้านนะครับ กินอิ่มแล้วก็ปิกบ้านกันนะครับ ก็บ่ต้องได้หิวท้องฮื้อมันหิวนะครับ ก็อาหารก็อร่อยอร่อยทั้งนั้นนะครับ อาหารจีนยูนานนะครับ ก็ถึงเวลานะครับ
นายอำเภอ
บ้านไผ่บ้านมันนะครับบ่มีงานเลี้ยงใดที่บ่มีวันเลิกลานะครับ
แม่อายนะครับ คุณปริญญาทองกาแก้วนะครับ
กินแล้วก็ สลาม จากกันนะครับเพียงแค่นี้นะครับสลามอะลัยกุม
ตอนนี้ก็นัดหมายกับท่านนายอำเภอ
الله على محمد.
ฮ่า ฮ่า